ครับสวัสดีครับก็จะแนะนำแล้วกันเป็นประสบการณ์ที่ผมได้จาก การใส่ชุดแต่งการลดน้ำหนักไกปืนของเจ้า Glock19 Gen 5 กระบอกนี้นะครับ เป็นปืนที่ผ่านการยิงมาแล้วประมาณ 500 นัดนะครับ เป็นปืนใหม่ ปืนเซฟนะครับ ก็ ยิงมาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามัน น่าจะเบาด้วยกว่านี้นะครับ และด้วยความที่เราก็วัยรุ่นอ่ะก็เลยไปสอหา อุปกรณ์ที่มันจะมาช่วยลดน้ำหนักไกต่างๆนะครับ ก็ชุดแรกก็จะเป็น Safe ZEV หรืออะไรสักอย่างที่เขาเรียกกันเนี่ยครับผมเรียกว่า Safe Technology แล้วกันนะครับ ออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นมือใหม่ครับ เป็นปืนกระบอกแรกเลยในชีวิต ปืนถูกต้องตามกฎหมายครับ ก็ กว่าจะได้มานะครับ เอาจริงทีแรกกะแค่ซื้อมาเพื่อ ติดบ้าน ป้องกันตัวแล้วก็ด้วยความชอบครับ แต่พอได้ไปยิงในสนามแล้วเนี่ย ไปเจอพี่ๆเพื่อนๆ หลายๆคนที่เขายิงอยู่ข้างๆครับ ก็โทษนะครับ ที่ยิงอยู่ข้างช่องเราก็รู้สึกว่าโอ้ วันนั้นได้สัมผัสปืนที่เป็นปืนแข่งขัน IPSC แล้วรู้สึกว่าไกเขาเบามาก น่าจะราวๆ2 ปอนด์หน่อยๆซึ่งมันเบาเบาจริงๆครับ ข้อดีคือมันยิงแบบไม่รู้ตัวเลย ข้อเสียคือถ้ามันใช้ พกติดตัวเนี่ยอันตรายเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละครับ ผมไม่ได้พกติดตัว ไม่คิดจะพกติดตัวอยู่แล้วครับ พอเราไม่มีป12เนาะ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยกัน ก็ แอบแต่งไปบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับกระบอกนี้ก็เปลี่ยนศูนย์เป็นอะไรไปใส่บอแม็กนะครับ ทีนี้ ด้วยความที่น้ำหนักไกเดิมเนี่ย มันค่อนข้างหนักในความรู้สึกผมนะ ก็เลยแบบ อยากเปลี่ยนอ่ะ ก็ได้มาแล้ว อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็มี guide rod guide rod นี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักไกครับ แต่ว่า เห็นว่าใส่แล้วมันก็ลด recoil ได้นะครับ แล้วก็มีชุดลดน้ำหนักไกชุดหนึ่งจะเป็นของ Taran Tactical ครับ Grandmaster ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถูกครับ ตัวนี้ถูกไม่กี่พันบาท นะครับ ก็จะมีสปริงเข็ม connector แล้วก็สปริง ตรงชุด ข้างหลังนะครับ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้จะเปลี่ยนให้ดูนะครับ ก็มี ตัวนี้เป็น Lock Your Glock นะครับ เห็นว่าเป็น ชุดลดระยะ reset นะครับ เอาจริงนะ ผมยอมรับว่าผมเปลี่ยนมาหมดละ แต่จะทำคลิป ตอนนี้คือย้อนกลับไปครับ ย้อนโทษนะครับ ย้อนกลับไปในจุดแรกที่มันมาคือเดิมๆของมัน คือความสงสัยคือผมเปลี่ยนจนสุดท้ายอะน้ำหนักไปอยู่ที่2ปอนด์ พอมันไปอยู่ที่2ปอนด์เนี่ย ผมตกใจ ผมได้เครื่องมือตัวนี้มา ผมก็คิดว่าเฮ้ย มันตรงหรือเปล่าวะ มันเบามาก ไม่คิดว่าปืนเราจะทำได้ขนาดนั้นนะครับ จนผมไล่กลับมาเดิมเลย ไล่กลับมาจุดเดิมแล้วก็ เปิดคู่มือดูว่าปืนรุ่นเรามันกี่ปอนด์นะครับ คู่มือบอกว่าเดิมๆของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 5.8 ถึง 6 ปอนด์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองวัดดูนะครับว่ามันได้อย่างที่เขาว่าจริงไหม ซึ่งผมลองวัดไปแล้วล่ะ จะวัดให้ดูอีกที ลองดึงดูนะครับ โอเคครับ ประมาณ 6 ปอนด์นะครับ บวกลบ 0.2 นิดหน่อยเห็นเพื่อนๆในกลุ่มว่าประมาณ 6 ปอนด์แล้วกัน ตีซะว่า 6 ปอนด์ก็โอเค มันกลับมา 6 ปอนด์ละ ผมก็ หายตกใจ ไปได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจะลองถ่ายคลิปนี้ดูนะครับ ว่าจาก 6 ปอนด์เนี่ย มันจะลงไม่ได้สักขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยผมเปลี่ยนชุดนี้ก่อน มันจะมีแค่สะพานไกเนี่ยชุดเนี่ย กับ connector นะครับ นี่เห็นเข็มไหมเห็นเข็มไหมเห็นหมุดเนี่ยครับ ล็อกผมเปลี่ยนเป็นในนี่ไปละ เป็นทางสเตน เดิมมันเป็นโพลิเมอร์ บางคนก็บอกว่าไม่มีผล บางคนก็บอกว่ายิงไปนานๆมันอ่อนแล้วทำให้กายมัน แข็งนะครับ โอเคครับ ลองเปลี่ยนดู ขออนุญาตรื้อไปก่อน อันนี้เดิมๆครับ ผมยกชุดไปเลย เดี๋ยวผมใส่ ของ Lock Your Glock ใน อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะ ลืมทุกทีเลย มี connector ชุดไก มีคู่มือมัน คู่มือเรียกว่าอะไรนะ ใหม่จริงครับใหม่ไม่ใหม่ดูแล้วกันผมเปิดคู่มือดูอะออกหมดครับ โอเคเจอแล้วครับ เป็นชุด housing แล้วกันเนาะเป็นชุด housing ของ connector แล้วกันนะ น่าจะเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เรียกมันโอเค นี่ก็รื้อละ ทีนี้ก็จะประกอบกลับเข้าไปครับ จริงๆก็อย่างที่บอก แอบใส่มาแล้วครับนี่มันก็ซิ่งๆหน่อย เห็นไหม ดินแดงนิดๆ โอเคเดี๋ยวใส่เข้าไป ก็โอเคลืม connector ด้วย connector ก็ ตอนแรกผมก็กลัวจะสลับกันแต่ไม่ต้องกลัวครับมันมีสัญลักษณ์ของมันอยู่ทุกอันเลย ถ้าเห็นนะครับนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Safetec 2 ขีด เห็นไหม ประมาณนั้น โอเคใส่เข้าไป จริงๆชุด Housing ของ Lock Your Glock ชุดเนี้ย มันมีตัวปรับระยะ reset ไกด้วยนะครับเนี่ย ที่มันเป็นสกรู เห็นปะ ที่มันเป็นสกรูขันตั้งอ่ะ ผมลองตั้งแล้วนะ ผมไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง ไม่รู้นะ ถ้าใครซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็อะไรลองคอมเมนต์มาก็ได้ครับลองคอมเมนต์มาบอกว่ามัน แตกต่างกับเดิมยังไงนะครับผมลองละผมลองมาหลายรูปแบบแล้วมันไม่เปลี่ยนเลย ความรู้สึกเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปแล้วลองมาดูน้ำหนักไกดูที่ว่ามันจะเปลี่ยนไปไหมจาก6จะเหลือเท่าไหร่ โอเค อันนี้ต้องขออภัยจริงๆเรื่องการพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมเป็นคนที่คุยเรียงลำดับ <laughs> ไม่ค่อยถูกนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราดูแค่ว่า น้ำหนักไกจากเดิมเนี่ยเราใส่ชุดแรกไปเนี่ย Safetec Connector แล้วก็ชุดไกเนี่ย มันจะเบาลงมาขนาดไหน โอเค โอ้ เปลี่ยนไปใส่ guide rod ซิ่งด้วย guide rod เดิมก็เป็นจริงๆเป็นสปริง2ชั้นแล้วนะครับเนี่ย ของ Gen 5 แต่ว่าแกนเป็นโพลิเมอร์เอาจริงๆนะ หลังจากยิงเทียบกันมาเนี่ย ถ้านับเรื่องความ smooth หรือความลื่นไหลเนี่ยผมให้ของเดิมเลยของเดิมเนี่ยนิ่มมากคือมันลื่นอ่ะ มันไม่ติดขัดอ่ะ แต่ไอเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบ มันเป็นกึดๆอ่ะ เนี่ยได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงอ่ะเนี่ยขนาดเสียงยังได้ยินเลยว่ามันกึดๆนะครับอันนี้เดี๋ยวผมว่าจะล้างละพวกเนี้ยจะลองล้างดูล้างโซล่าแล้วก็ เป่าลมมันอาจจะมีเศษ อะไรเข้าไป ติดอยู่ นี่เปลี่ยนแล้วก็ อ๋อพูดถึงตอนยิงก่อน ผมให้แฟนยิง ตัวผมเองอะมันยังสู้ recoil ได้ชัดเจนมันยังอาจจะแบบ แต่ผมเปลี่ยนแอบเปลี่ยนให้แฟนนะ เปลี่ยนของเดิมกับของเนี่ยตัวเนี้ยทางสเตนเนี่ย คือเห็นชัดเลยนะว่าแฟนจาก grip มือเนี่ยคือมือซ้ายหลุดในตอนยิงของเดิมอะ guide rod อะนะ พอเปลี่ยนเป็นตัวเนี้ย grip มือซ้ายไม่หลุดเลย grip มือซ้ายไม่หลุดแล้วลูกก็ ไม่คาบด้วยไม่คาบปลอก คือการคาบปลอกบางทีก็เกิดจากการ grip ไม่แน่นเห็นในสนามเขาว่าอย่างนั้นซึ่งพอเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่มีอาการนั้นเลย แล้วก็ recoil น้อยลงจริงๆอันเนี้ย ดีมากๆลองดูดิ อันนี้เปลี่ยนแล้ว ลองวัดกันดู ผมเห็นหลายท่านบอกว่า บางคนก็บอกว่าวัดหน้า ตรงลิ้น บางคนก็วัดกลาง แต่ผมไปดูฝรั่งเขา test มาเขาก็เกี่ยวประมาณตรงกลางนี่แหละครับที่เขาเกี่ยวกันนะ โอเคเดี๋ยวคำนึงมันจะลำบากหน่อย มาละ ลองดูนะว่ามันได้เท่าไหร่ จากเดิม6ตอนนี้เหลือ4นะครับ อันนี้เดิมๆเลยก็คือชุดบนนะเดิมหมดสปริงเข็มแทง อะไรเงี้ย ก็เหลือประมาณ 4.2 อ่ะ ลองอีกที อ่ะเท่าเดิมครับ 4.2 วัด3ครั้งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ โอเคเท่าเดิมเป๊ะๆ 4.2 สำหรับชุด Safetec ก็ เดิม6ครับ ลงมา4เนี่ยส่วนระยะ เท่าเดิม ระยะไกลเท่าเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลง ระยะ reset ก็สั้นลงนะ โอเคทีนี้ ตอนนั้นผมก็ยิงไปสักพักนึงแล้วความสูงก็ยังหนักอยู่ว่ะ ยังหนักอยู่ก็ search หา search ไป search มาที่แรก ผมเห็นมีชุดหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาทไม่ทันมันหมดซะก่อนด้วยความใจร้อนนะวัยรุ่นใจร้อน ไปเจอชุดนี้ของทารานครับแพงกว่าขึ้นมาประมาณ 2,000 ปลาย 3,000 อะไรเงี้ย เลยสั่งมาเปลี่ยน ทีนี้มันจะไม่ยุ่งกับชุดล่างแล้วมันจะไปยุ่งกับชุดบนแทนก็มีแค่ connector นี่แหละที่อาจจะต้องเปลี่ยน มีงานยากหน่อยครับใช้เวลานิดนึง แอบซิ่งครับแอบซิ่งอันนี้ ปิดตูดครับจาก Lazada เพื่อนยำยากของเรา โอเค ก็ วิธีการถอดก็หลายท่านคงน่าจะทำเป็นแล้วนะครับ ติดแล้ว นี่ครับก็ ดึงเข็มแทงชนวนขึ้นแล้วมันจะมี เป็นปลอกเข็มห้องเข็ม แล้วก็สไลด์ระวังสปริงไอ้นี่นะกระเด็นนะครับมันจะมีสปริงตัว safe เข็ม ระวังกระเด็นแล้วกัน ผมเคยกระเด็นมาแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ชำนาญขึ้น ไม่ต้องถอดก็ได้นะคาไว้ เราจะมาเอาสปริงอันเนี้ย สปริงเข็ม ตัวเนี้ย วิธีการถอดก็ มัน จะง่าย ถ้าเป็น ก่อนอื่นเลยเอาไอ้ หมุดเดิมของ หมุดที่เราถอดอ๋ออยู่ที่ตัวปืน หมุดอันนี้ก็ได้ นี่ครับชุดของทารานมีแค่นี้ จริงๆตัวนี้อันนี้ของเดิมนะครับแต่ผมเอา ของทางสเตนที่เขาให้มาเนี่ยใส่ไปละ อันนี้ทริคนะครับซึ่งไม่รู้เขาทำแบบนี้กันหรือเปล่าแต่ผมทำแบบนี้ ก็คือการจะถอดไอ้สปริงเข็มชนวนเนี่ยมันจะต้อง อ้าว ไปไหนละอ๋อ มันจะต้อง กดลงไปครับทีนี้ไอ้ตัว grip lock มันเป็นแบบ แยกอะ กดลงไป จะแข็งครับของเดิมแข็งมาก แล้วก็เอาออกครับ เนี่ยมันจะเป็นสองซี่อย่างเงี้ย คิดว่าคงเข้าใจนะ สำหรับคนที่ทำเป็นแล้วอาจจะมองว่าก็เรื่องง่ายๆแหละใช่แต่สำหรับผมเนี่ยมือใหม่ยากเลย โอเคห้องเข็มสะอาดเลย ก็ทีนี้ อ่ะเนี่ยของเดิมซ้ายครับ ของซิ่งขวาครับ สีมันจะแบบว่า เห็นไหมเนี่ย สีมันจะซิ่งๆหน่อยอ่ะ มันจะทองไม่ไหม้อ่ะ ทุกอันเลยนะครับทุกสปริงเลย โอเคก็ใส่เข้าไปครับ ใส่กลับเข้าไป ตัวซิ่งอะใส่ง่ายกว่าของเดิมของเดิมมันแข็งมาก คือชุดเนี้ย ตอนแรกผมก็กังวลนะ ว่าตอนไปยิงกับลูกซ้อมอะ สปริงมันอ่อนมันจะสับแตกไหม ก็แตกนะครับลูกเป็น ลูกกล่องเขียวอะลูกยี่ห้ออะไรนะ ลูกซ้อม NRC NRC กล่องเขียวนะครับ โอเคนี่สปริง เข็ม แล้วก็สปริงอีกตัวหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนคือสปริงตรงห้อง connector เนี่ย housing อันนี้จะยากหน่อย เพราะว่ามันจะต้องง้างตัวเนี้ย มันอยู่ในเนี้ย เห็นปะ มันอยู่ในนี้ เอาออกยากหน่อย เอาออกยากแล้วก็เอาใส่ยาก ขออนุญาตทำให้มันถนัดหน่อยนะครับ <laughs> พยายามให้กล้องเห็นด้วย เดี๋ยวคราวหน้าจะปรับปรุงเรื่องมุมกล้องหน่อย จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าเห็นก็คือตรงนี้จุดที่ สลักมันอยู่เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยดัน ขึ้นไป ให้มันโผล่ปุ๊บแล้วมันก็จะถอยมานี่แล้วก็ถอดออกนะครับ ไม่ยากครับไม่ยาก ไม่ยาก โอเคออกแล้ว ทีนี้ ให้จำตำแหน่ง ของลิ้นมันด้วยนะ มันจะมีด้านที่เป็นแบบ ด้านที่เป็น slope กับด้านที่เป็นตรงๆอ่ะ ด้าน slope ก็คืออยู่ข้างบน ด้านตรงๆอยู่ข้างล่างโอเคเวลาเอาออกก็บิดออกครับ slope อยู่ข้างบนตรงๆอยู่ข้างล่างนะครับจำไว้นะครับ นี่ของเดิมแยกไว้ก่อนเดี๋ยวงง นี่ของซิ่ง นี่ ของซิ่งสีจะเข้มครับของเดิมสีจะอ่อน นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูแล้วกัน ซูมด้วยโปรแกรมละ ส่วนเรื่องความแข็งนี่พอกัน อ่ะเก็บของเดิมไว้ก่อน แล้วใส่ slope อยู่บนนะครับ ตรงๆอยู่ข้างล่างนะครับ โอเคใส่ครับใส่ก็ง่ายครับเนี่ยบิดก็ล็อกละ ตอนยัดกลับก็ เหมือนเดิมครับจากจุดเนี้ย ปุ๊บดันให้มันทะลุ แล้วก็ลงมาข้างล่างมันก็จะล็อก โอเคล็อกแล้ว ตอนใส่ครั้งแรกเนี่ยผมใส่เป็นชั่วโมงนะ <laughs> เหงื่อแตกเลย อันนี้ไวมาก โอเคก็มีอะไรอีก จริงๆจุดนี้ไม่แนะนำให้เปลี่ยน มันเป็นสปริง สปริง safe เนี่ย safe สมอล็อกเข็มแทงชนวนผมเรียกถูกเปล่าไม่รู้นะ ไม่แนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่า ของเดิมมันแข็ง ไอ้นี่อ่อนมากอ่อนไม่พอ มันไม่ฟิตกับตัวรูของเข็ม ผมดูแล้วมันไม่โอเคเท่าไหร่ดูมันจะเบาไป ทีนี้ ก็เหลืออะไรไม่มีอะไรละ ยัด เข็มกลับเข้าไป อ๋อโอเค โป้งดันครับ ก็เนี่ย ก็เรียกมันไม่ถูกนะเอาเป็นว่าดูแล้วกัน โอเค กิบกับกอบแก๊บ เรียบร้อยครับ ใส่ลำกล้อง ชุดบนเรียบร้อยแล้วทีนี้เหลือ connector นะครับ connector ก็เหมือนเดิมครับ หรือชุดล่าง แค่กดมันก็ออกแล้วครับ วุ่นวายเลย โอเค ก็เปลี่ยนไม่ยากครับ จะมีรูตรงนี้ ตรง housing นะครับ ก็ยัดลงไป ถ้าเป็นของเดิมไม่เคยเปลี่ยนอาจจะฟิตหน่อย ยัดแล้วมันก็จะโผล่ออกมาครับ เอาจริงไม่น่าเชื่อนะผมเพิ่งเคยจับปืนจริง แล้วก็เพิ่งเคยรื้อมันแบบเป็นเรื่องเป็นราว ไอ้แทงบ้าเนี่ยอันเดียว <laughs> รื้อเลยทั้งกระบอกเลย ดีครับดี คนออกแบบมันสุดยอดจริง อันนี้ก็เปลี่ยน connector เข้าไป connector ดูเบาหวิวมากครับ ใส่กลับเข้าไปให้ถูกต้อง มับ โอเค มันจะมีคลิกหนึ่งเสียงคลิกหนึ่ง นั่นแหละครับ คลิกหนึ่ง Safetec อันนี้เป็น connector Taran โอเค โอ้โห เบามาก แค่ สัมผัส ยังรู้สึกได้เลยว่าเบา มา เมื่อกี้ตอนแรกเดิมๆคือ6กว่าๆพอมาเปลี่ยนเป็นชุดเป็นชุด Safetec ก็ เหลือ4ใช่ไหมครับ อันนี้มาดู Taran บวก Safetec กัน โอ้โห 3 ปอนด์ 3.2 ครับ 3.2 ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่าเท่าไหร่ ไม่มีบอกนะชุดนี้ แต่ตอนขายบอกว่า 3.5 โดยประมาณนะครับ ลองดูใหม่ 3.2 ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเปลี่ยนสปริง small rock small rock small rock นั่นแหละ แล้วมันจะเบาลงไหม ตอนนี้ผมแอบคิดว่าผมสับไอ้สปริงเนี้ย กับของเดิมหรือเปล่า นึกออกปะ เดี๋ยวจะลองมาลื้อไล่ดู โอเค ก็ลองเปลี่ยนดูครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมบอกว่าผมไม่ไว้ใจของซิ่งอะนะ อันนี้คือของเดิม ของเดิม มันจะฟิตๆหน่อย คือมันอยู่อย่างนี้ได้เลย แต่ไอของซิ่งที่จะเปลี่ยนเข้าไปเนี่ย อ่ะ นี่สปริง สปริงซิ่ง สปริงเดิม ดูความหนาดิ ลองเปลี่ยนดู นี่ครับ แล้วมันไม่ล็อก มันไม่อยู่ คือเราต้องตอนวางก็ต้องระวังหน่อย ซึ่งเอาจริงนะ ไม่ค่อยไว้ใจมัน <laughs> แต่ก็ลองดูครับ ลองดูว่าเปลี่ยนแล้วมันจะลงไปอีกเท่าไหร่ จากเมื่อกี้มัน 3.2 เนอะ เคยใส่ตอนแรกอะนานแบบเป็นพักเลยแบบว่ามันอยู่ไหนวะโอเค เดี๋ยวผมต้องรื้อห้อง connector อีกอันหนึ่งดูว่ารื้อ3อันเลย แล้วเทียบดูว่าสปริงอันไหนมันหน้าตาต่างกันยังไง เฮ้ย เบาลงนะ เออ เบาลงว่ะ โอเค เมื่อกี้ 3.2 ใช่ไหม เรามาดูอันนี้แล้วกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเซฟ ดึง 3 ถ้วน ลองไหม ถ้าเกี่ยวปลายคือ2อะ 2 แน่ๆ ก็ประมาณนี้ครับ ลงไป 0.4 ลองอีกที 3 ครั้ง คือเบาลงนะ เออ มันก็มีผลเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกผมว่ามันเบาไป <laughs> มันเป็นเซฟด้วย เราไม่อยากให้มันเบาขนาดนั้น ประมาณนี้ 2 2.8 2.9อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ เท่าเดิมครับ 2.8 2.8 เป๊ะๆโอเค ก็เบาเลยนะนุ่มๆเลย นุ่มๆเลย ก็บ่อแม็กจากประเทศแผ่นดินใหญ่ครับจีน หลักร้อยครับก็ กัดนะกัดเฟรม <laughs> กัดเฟรมไม่แนะนำให้ใช้แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสปืนซื้อมาใช้งาน เดี๋ยวมันก็ต้องเป็นรอยของมัน โอเคก็ ไม่มีอะไร หรือจะลอง หรือห้องไอ้นี่ดู connector เอาไปเลยเอาเป็นเรื่องของผมแล้วกัน สรุปเลยดีกว่าสรุปก็คืออ้าวมีสำนักทาราน มีล็อกยัวก๊อก ล็อกยัวก๊อกมี2ชิ้นก็คือ housing ตรงห้อง connector นะ housing connector เรียกไม่ถูกสักที แล้วก็ ชุด ไกเป็นของ Safetec นะครับ หมดนี่ก็ ราวๆ อันนี้เท่าไหร่นะ เอา guide rod กันทำราคา guide rod ได้ guide rod 2,000 ครับ 2,200 เลยประมาณ อันนี้ 7,000 ก็เป็น 9,000 ให้ห้องเข็มว่า housing connector เนี่ยจำราคาไม่ได้ ประมาณ 1,000 2,000 ประมาณเนี้ย 2,000 ชุดทารานอีก 3,500 ก็มันหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทจาก6ปอนด์ก็มาเหลือ 2.8 2.8 นี่ผมว่าก็ ซิ่งแล้วนะครับ ก็ซิ่งแล้ว ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรที่เจอสำหรับมือใหม่แบบผมนี่ก็อาจจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับ ก็กราบลากันไปด้วย Glock Gen 5 ครับสวัสดีครับ